ครับนี่ก็เป็นตู้ลำโพง bluetooth นะครับใช้ไฟได้2ระบบ ไฟฟ้านะครับ220แล้วก็ไฟ DC ไฟแบตเตอรี่นะครับ12โวลต์ถึง24โวลต์ได้นะครับ ครับอันนี้ก็ทำตามสั่งนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับก็เพิ่ง จะมาทำเมื่อตอนเย็นนี้นะครับ ทำเสร็จก็หุ้มหนังแล้วก็ประกอบ มาดูใกล้ๆกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น ชุด bluetooth นะครับตัว bluetooth ตัวใหญ่นะครับตัวนี้200วัตต์นะครับ ก็ตามที่เคยเห็นเขาเอาไปขับกันก็ได้ดอก10นิ้วนะครับเป็นดอกของกลางแจ้งได้นะครับคู่หนึ่ง แต่อันนี้เรามาลงดอก6นิ้วนะครับอันนี้เป็น6นิ้วแม่เหล็ก100 125พร้อมกับแหลมนะครับอีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็ เป็นใส่หนังดำนะครับตัดหน้าชมพู ก็ดูเด่นดีนะครับ อันนี้ราคา 1,590 บาทนะครับ ถ้า เพื่อนสมาชิกนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อ กันเข้ามาได้นะครับอันนี้ไม่ได้ทำสต็อกไว้นะครับ ถ้ามีลูกค้าสั่งก็ถึงจะทำ ตามออเดอร์นะครับ ก็เดี๋ยว นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองเทสเสียงกันดู